ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง บ้านแม่ลีตกดีดีฝน เมื่อคืนก็ตก เมื่อเช้าก็ตก ตอนนี้ก็ตกอีกแล้วเบิ่งฟ้ามืดอยู่หุ่น ฟ้ามืดฟ้ามัว พายุอีหยังคือสิเข้าลำลีลำไล่แท้ เพิ่นว่าพายุเข้าเศร้าไปแล้วหลายหัวแล้ว มาอีกแล้ว ฝนตกจ้า ฝนตกที่หน้าบ้านแม่ลิแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศฝนตกจ้า ฝนตกยามแลง เพิ่นว่าพายุเข้า ออกไปแล้วหัวหนึ่งเข้ามาใหม่อีก ปีนี้ฝนดีดี เพิ่นคือสิบ่จงไว้ตกปีหน้าหาใดบ่ ปีหน้าสิได้เฮ็ดนาบ่ สิบ่ตกเบิดแต่ปีนี้บ่ฝน ฮอดปีหน้าย้านได้สูบน้ำเอาอยู่ เพราะว่าตกเบิดเนาะ ตกคักตกแน่ จนเข้าม่านเราก็ยังตกมาตะพืดตะพืออยู่น้ำฝนก็ได้ ฝนดีเป็นตาหน่าย ชมบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกที่บ้าน สงเปือยค่ะ ฝนตกอีกแล้ววันนี้ ตกไปตกมาก็อย่าให้ไฟดับเท่านั้นล่ะ เป็นพ่อ เมื่อคืนนี่ไฟดับบ่เห็นฮอดหุง มาก็มาดึกๆไฟก็ได้ ฝนตกต้นไม้ชุ่มฉ่ำดอกไม้ชื่นใจ ถูกน้ำฝน เอาบรรยากาศยามมื้อแลงฝนตกมาฝากจ้า